สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลใน TNews ออนไลน์นะครับ จากกรณีกระแสดราม่าได้เรียกว่าฮอตจริงๆในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับสำหรับหนุ่มบีมศรัณยูนะครับที่โดนดราม่าเรื่องใบกระท่อมเข้าไปนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งวันนี้เจ้าตัวเองก็ได้ออกมาขอโทษไลฟ์สดนะครับ และ คำเตือนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีผู้สื่อข่าวไปถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่ามันมีข้อกฎหมายมันสามารถทำแบบนี้ได้หรือไม่ การขับขี่รถที่ผาดโผนประมาทบวกกับมีการ เคี้ยวใบกระท่อมออกสื่อนะครับ ทางรองผบชนนะครับ โดยทางพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกเนี่ยนะครับ มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ครับว่าจากการตรวจสอบคลิปของดารานักแสดงดังกล่าวเนี่ยใบกระท่อมเนี่ยครับไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดตามพรบยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะด้วยการเสพติดหรือว่าครอบครอง ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ส่วนกรณีการขับขี่เบื้องต้นว่าจะเข้าข่ายความผิดขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียวครับ อันอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น ใช้โทรศัพท์ในขณะที่ขับรถ ขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณการจราจรที่ได้ติดตั้งไว้ หรือทำให้ปรากฏในทางหรือเจ้าพนักงานแสดงให้ทราบนะครับ ส่วนในเรื่องของการไม่คาดเข็มขัดนะครับตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ารถคันดังกล่าวจดทะเบียนไว้ตั้งแต่ปีไหน ถ้าก่อนปีสามเจ็ดหลังปีสามเจ็ดซึ่งแน่นอนว่าก็จะผิดถูกกฎหมายก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับตำรวจบอก ส่วนกรณีการขับรถไม่คาดเข็มขัดเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง กรณีที่มีการนำรถมาใช้เป็นรถที่ไม่เสียภาษีก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้กัน พื้นที่เกิดเหตุในคลิปที่เป็นที่ถูกวิจารณ์อีกคลิปหนึ่งก็คือน่าจะเกิดเหตุที่ฝั่งธนนะครับ ย่านจรัญสนิทวงศ์ สน.บางพลัด สน.บางยี่ขันอยู่ระหว่างคาบเส้นท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนจะมีความผิดอื่นๆพื้นที่อื่นเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบย้อนหลังนะครับ ลองไปฟังเสียงพลตำรวจตรีจิรสันต์ครับรองผบชน.ครับ
ของการขับขี่ดังกล่าว ณ ขณะนี้จากการตรวจสอบภาพในคลิปของโซเชียลมีเดียเบื้องต้น ก็น่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดในประการแรกเป็นกรณีของการขับรถ โดยประมาทหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น ในประการต่อมาก็เป็นกรณีของการ ใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถ ในประการต่อมาเป็นกรณีของการขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายหรือสัญญาณจราจรที่ปรากฏในทางหรือติดตั้งไว้ และกรณีดังกล่าวนั้น ในเรื่องของ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่า รถดังกล่าวนั้นเป็นรถที่จดทะเบียน ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
นี่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาเตือน ขณะที่ทางหนุ่มบีมเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับลงในเพจบีมศรัณยูนะครับบอกว่าถูกกรมเจ้าท่าเปรียบเทียบปรับปรับในการขับขี่เรือด้วยความหวาดเสียวและมีการริบใบช่างเครื่องและใบในท้าย สามสิบ วันด้วยนะครับนี่ถูกปรับนะครับมีการโพสต์บิลค่าปรับจากทางกรมเจ้าท่าหลังจากที่เจ้าตัวไปขี่สปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและอีกเรื่องนึงก็คือเจ้าตัวมีการมาไลฟ์สดครับล่าสุดนะครับไลฟ์สดผ่านทางเพจบีมศรัณยูนะครับถึงกรณีกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยระบุว่าตนเองเนี่ยเป็นคนเครียดเป็นคนที่สุดทุกอย่างเวลาเสียใจก็เสียใจแต่ก็ต้องเข้มแข็งในวัยผู้ใหญ่ ที่ผ่านดราม่ามาแล้วทั้งชีวิตทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในการกระทำของตนเองด้วยความที่เป็นคนที่นอกกรอบซึ่งก็ต้องยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ส่วนคนที่คิดต่างผมก็ต้องขอโทษเรื่องราวดราม่าในการขับรถนะครับหนุ่มบีมบอกว่าบนถนนเนี่ยเส้นหนึ่งก็เข้าใจแต่ตนเองปล่อยมือไม่ถึงสิบวินาทีซึ่งมีคนพูดว่าอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เรื่องนี้เนี่ยก็ยอมรับจากใจและก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นในชีวิตพร้อมจะยอมรับและก็ไปปรับใช้นะครับอยากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตเราไปชมคลิปการไลฟ์สดบางช่วงของหนุ่มบีมครับ
คนก็เป็นห่วงสุขภาพบอกเคี้ยวเขาบอกว่าบีมไม่ได้เคี้ยวทุกวันเนี่ยไม่มีแดดจะเคี้ยวทำไมแต่บางทีมันพกอ่ะมันถูกกฎหมายแล้วก็อยากมาถ่ายรูปอ่ะผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ใบผมอยากให้มันเป็น culture เข้าใจป่ะ คือ คือมันเป็นแฟชั่นอ่ะ มันจะมันมันผิดอะไรอ่ะจะเอาใบปิดตาหรืออะไรแต่คนก็ไม่ได้ว่าเรื่องนั้นนะครับในเรื่องกระท่อมหรือว่าความเมามันไม่ได้มีความเมาไงเคี้ยวกระท่อมเคี้ยวไงให้เมานอกจากคุณแพ้ต้องบอกแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะความต้านทานแต่ละคนอย่างผมเนี่ยออกกำลังกายมาเยอะชีวิตผมก็แข็งโป๊กของผมอ่ะใช่ป่ะคือถ้าผมไม่ไหวผมก็ต้องรู้ limit ตัวเองแต่ว่าทุกๆอย่างที่มันดูหวาดเสียวสวีทสวาร์หรือว่ามันดูแบบไม่สมควรเนี่ยนะครับงั้นมองหน้ากันตรงนี้แล้วแคปจอนะบีมกราบขอโทษจากใจนะครับที่ ถ้าบีมทำให้แบบรู้สึกมันดูเดือดร้อนมันไม่รู้สึกหรอกมันเดือดร้อนแน่ถ้าบีมยังหละหลวมนี้อยู่บีมกราบขอโทษบีมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็บีมก็ไม่ชอบที่จะให้คนมานั่งลูบคมบีมตลอดเวลาในโลกโซเชียลเพราะว่าเจอกันต่อหน้าก็มาขอถ่ายรูปในบางคน พอลับหลังอยู่ในโลกโซเชียลก็ด่ากูเข้าใจปะ คือ กูไม่ชอบแบบเนี้ย
นี่นะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูไปเพราะว่าจ้างทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพบความผิดก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับ และส่วนพืชกระท่อมนี่ก็ตำรวจก็บอกว่าถูกกฎหมายนะครับแต่ก็มันเป็นทำในเวลาที่มันไม่ควรนะครับขับรถขับเรืออะไรพวกนี้มันก็หวาดเสียวนะครับก็โดนดราม่าไปข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ